ประวัติคติธรรม และปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเสนอ ตอนที่ 49 ศิษย์น้ำตาคลอ ฟ้าหญิงขอเป็นลูกบุญธรรมและฟ้าหญิง ฟังเทศจิตรวม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ไม่ว่าเมืองไหนเจริญบ้านไหนเจริญอย่าเป็นบ้ากันนักให้ดูตัวเองพัฒนาจิตใจให้ดี เมืองไหนก็ตาม ถ้าลงอันนี้ได้บีบอยู่ในหัวใจเมืองไหนก็หาความเจริญไม่ได้ มันเสกสรรปั้นยอกันทั้งนั้นแหละว่าไปเมืองนั้นเมืองนี้มาโอ้โห เห่อกันเป็นบ้ายิ่งเมืองไทยเราเป็นบ้าทั้งเมือง พอมาจากเมืองนอกเมืองนาละเหมือนเมืองไทยเรานี้อยู่ในตุ่มในไหเข้าใจไหมล่ะ ไอ้พวกนั้นเขาไปอยู่เมืองนอกเขาหายใจอยู่ฟากอากาศเมืองไทยเรานี้อยู่ในตุ่มในไหหาที่หายใจไม่ได้พอได้ยินว่าพวกนั้นมาจากเมืองนอกจะเป็นบ้ากันมันอะไรก็ไม่รู้มันตื่นอะไรกันนักกันหนาดูจุดสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนบ้างสิเราจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรทุกข์อะไรสุขดินฟ้าอากาศไม่ได้สุขได้ทุกข์อยู่ที่ไหนก็เป็นดินฟ้าอากาศเหมือนกันเมืองนอกเมืองนามันก็อยู่เหมือนเหมือนกันนี่แหละความทุกข์ความเดือดร้อนมันไม่ได้อยู่โน่นมันอยู่ที่หัวใจทุกๆคนถ้าปรับตัวไม่ดียิ่งไม่มีธรรมด้วยแล้วเอาเถอะว่าอย่างนั้นเลย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าชีวประวัติของท่านถึงการช่วยชาติบ้านเมืองและเล่าถึงพินัยกรรมขององค์ท่านเอาไว้ว่า วันที่ 7 เมษายน ปีพุทธศักราช 2543 หลวงตามหาบัวได้ประกาศทำพินัยกรรมมอบสมบัติเข้าพระคลังหลวงเพื่อช่วยชาติระหว่างเทศนาณศาลาสวนแสงธรรมท่ามกลางความตกตะลึงของญาติโยมที่นั่งฟัง หลวงตามหาบัวยังปักหลักสู้ไม่ถอยเพื่อให้เงินผ้าป่าช่วยชาติถูกนำไปใช้ตามเจตนารมณ์อย่างถูกต้องที่สุดซึ่งล่าสุดถึงกับทำพินัยกรรมมอบสมบัติทั้งหมดเข้าพระคลังหลวงแล้วโดยท่านได้ประกาศไว้ว่าเราขอยืนยันว่าเงินทั้งหมดเราจะซื้อทองเข้าคลังหลวง ไม่ให้เป็นของคนอื่นและไม่ให้แยกจากกันสักสตางค์แดงเดียวหลวงตาจะเผาผีด้วยไฟเท่านั้นไม่ใช่ด้วยเงินคนเรานั้นแม้มีชื่อเสียงแต่วาระสุดท้ายก็คือความตายมาถึงทุกคนสมมุติที่จะมาเกิดมาตายกองกันอยู่นี้ไม่มีแล้ว ในอัตภาพนี้เป็นอัตภาพสุดท้ายของเรา ใครจะหาว่าเราโกหกมดเท็จโอ้อวดก็ให้ว่าไป แต่ระวังบาปจะกินหัวนะนี่ปฏิบัติมาแทบเป็นแทบตายจึงได้ทำเหล่านี้มา เมื่อได้มามากน้อยก็ได้พูดให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายฟังให้มีแก่ใจต่างหากเราไม่ได้พูดเพื่อความโอ้อวดให้มีแก่ใจอุตสาห์พยายามกันความดีนี้ไม่มีขาดทุน คนมีคนจนทำบุญได้ได้บุญด้วยกันทั้งหมด คนเราฐานะสูงต่ำกันไม่เป็นอะไร แต่ถ้ามีฐานะสูงไว้เพื่อโกงหรือรีดไถเขาพวกนี้เป็นพวกที่สร้างภัยเผาหัวของเขาเองพวกนี้จะล่มจมมากที่สุดเมืองไทยเราเรียกพวกนี้ว่าพวกสกปรกพวกทำลายชาติจะเป็นใครก็ตามถ้าทำชั่วมากๆพอตายไปแล้วพระยังมาสวดไม่ทันคนดีมีมากไม่เฟ้อคนชั่วคนสองคนทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนไปหมดเดี๋ยวก็ไปขโมยปล้นคนนั้นคนนี้จนชาวบ้านนอนไม่หลับต้องคอยระวังอันตรายต่อทรัพย์สมบัติของชาติขอร้องว่าอย่าสมัครใจเป็นคนชั่วเพราะตัวเองจะนอนไม่หลับต้องระวังอยู่ตลอดกลัวเขาจะจับได้หลวงตาบัวช่วยชาติเต็มความสามารถแล้วอะไรที่จะมาทำลายสู้ไม่ถอยเพื่อปัดเป่าให้สิ้นซาก หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติขององค์ท่านถึงองค์ฟ้าหญิงขอเป็นลูกบุญธรรมเอาไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยรักษ์อัครราชกุมารีได้ประทานให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฉบับหนึ่งถึงหลวงตามหาบัวซึ่งเป็นทั้งพระอาจารย์และบิดาบุญธรรมในโอกาสที่พระหลวงตารับนิมนต์มาฉันเช้าที่พระตำหนักใหม่จิรดาว่า หวังอะไรก็คงไม่หวังมากแต่ก็ได้มาอยู่แล้วเพราะว่าหลวงตามหาบัวจะมาฉันเช้าที่บ้านนิมนต์ท่านไว้อันนี้เป็นความปลาบปลื้มที่สุดเพราะหลวงตาอุตส่าห์รับเป็นศิษย์เมื่อปีพุทธศักราช 2538 เมื่อปีที่แล้วท่านก็รับเป็นบุตรบุญธรรมเป็นความซาบซึ้งมากแล้ว มีเวลาก่อนนอนที่ไม่ขาดก็คือสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิภาวนาไม่ได้นั่งยาวๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงคือมี10นาทีก็นั่ง10นาทีมี20นาทีก็นั่ง20นาทีแล้วแต่จะเป็นไปได้แต่ก็ทำเป็นประจำ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้กล่าวชมเชยถึงฟ้าหญิงองค์เล็กในการฟังธรรมเทศนาขององค์ท่านจนจิตรวมเอาไว้ว่า หลวงตาได้กล่าวชมการปฏิบัติธรรมของพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเอาไว้ว่าเทศกรุงสยามอันดับหนึ่งก็คือ การเทศที่สนามหลวงงานใหญ่ที่สุดมาครบหมดเลยชาติก็นายกพร้อมกับคณะรัฐมนตรี ศาสนาก็พระเป็นพันๆแน่นหมดสนามหลวงพระมหากษัตริย์ก็ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เสด็จมาเรียกว่าครบชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช้เวลาเทศตั้ง1ชั่วโมง23นาทีฟ้าหญิงท่านฟังเทศเรา20กว่าครั้งเวลามาเขาจัดให้ที่ประทับท่านก็ประทับพอเราขึ้นธรรมาสน์ท่านก็นั่งทำสมาธิฟังทุกครั้ง ฟ้าหญิงท่านภาวนาจริงนะ ท่านสนใจภาวนาจริงจังท่านไปประทับที่ปทุมธานีท่านก็ทำที่ไว้สำหรับภาวนาอยู่ที่ไหนท่านก็มีที่ภาวนาของท่านโดยเฉพาะเฉพาะเอาเทปของเราไปฟังฟังทั้งเทปทั่วๆไปเช่นแจงหม้อใหญ่เทปเทศเฉพาะสอนพระวัดป่าบ้านตาดมีธรรมะเฉพาะที่พุ่งพุ่งเป็นแจงหม้อจิ๋วท่านก็ฟัง ครั้นเวลาท่านพูดน่าฟังนะเราถามว่าเป็นยังไงล่ะเทศสอนฆราวาสกับเทศสอนพระต่างกันไหม ต่างกันมากแต่รู้สึกว่าชอบเทศสอนพระมากกว่าท่านตรัสอย่างนั้นอย่างที่เทศสนามหลวงในวันที่ 21 เมษายน ปีพุทธศักราช 2544 นั้นพอเทศจบลงแล้วเราเลยถามท่านดูเป็นยังไงล่ะฟังเทศ ท่านออกอุทานขึ้นทันทีเลยว่าโอ้โห ท่านพ่อเทศถอดออกมาจากจิตใจจริงๆฟังแล้วกายเบาหวิวเลยเชียวแทบไม่มีกายท่านพูดอย่างนั้นหมายถึงว่าจิตรวมแล้วจิตสงบเข้ามาสู่ธรรมธรรมกล่อมจิตก็หมุนอยู่กับธรรมมันเลยไม่ส่งกระแสออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่เจ็บนั้นปวดนี้ท่านว่ากายเบาหวิวแทบไม่มีกายเท่านั้นเราเข้าใจทันทีเพราะเราเคยมาแล้ว ฟ้าหญิงท่านเสด็จมาพักค้างที่วัดป่าบ้านตาดท่านเสด็จมาบ่อยมาทีแรกเอาของพรุงพรังเอาเข้ามาถวายเราก็ว่าเอามาหาอะไรลูกมาเยี่ยมพ่อมาแต่ตัวจะเป็นอะไร ตั้งแต่นั้นจึงไม่เอาอะไรมาไม่ให้เอาอะไรมาเดินเข้ามาลูกไปหาพ่อพ่อไปหาลูกเหมือนกัน เราไม่ได้พูดธรรมดาดุเอาด้วย ท่านภาวนาดีนะท่านสนใจภาวนาท่านภาวนาดีท่านนิมนต์เราไปตำหนักที่ปทุมธานีเราไปให้หนหนึ่งหรือสองหน บริเวณทำเลภาวนาดีท่านเสด็จมาบ่อยแหละมาที่นี่วัดป่าบ้านตาดฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านถวายตัวเป็นลูกบุญธรรมเวลาเราพูดกับท่านเราก็พูดแบบพ่อกับลูกเลยท่านพูดกับเราก็แบบเดียวกันแบบพ่อกับลูกท่านลงใจเต็มที่กับเราเทศในงานต่างๆท่านเสด็จมาท่านก็ไปฟังด้วยเฉพาะอยู่ในศาลาได้ฟังทุกเช้าที่องค์ท่านเสด็จมา